สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Soul Land Reloaded นะครับ หรือว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะ ในคลิปนี้เราจะรีวิวไต้มู่ไป๋นะครับ ก็เป็นตัวละคร สอง เอส ที่เขาแจกให้ถ้าเราล็อกอินครบ สิบสี่ วันนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับ ผมล็อกอินแค่ สิบเอ็ด วันก็ได้แล้วนะ ก็ที่เหลือจะเป็นเศษชิ้นส่วนจนถึงวันที่ สิบสี่ นะครับ เอาไปอัปเกรดตัวละครอีกทีนึง การเข้ามาเช็คนะครับ ให้เราเข้ามาดูตรงนี้ แถบบนนะครับ ตัวนี้ผมสีทองนี่นะ ตัวนี้นะครับ สิบสี่ วันการันตีให้หนึ่งตัว ในคลิปนี้เราจะมารีวิวกันว่า skill การใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ เข้าไปดูที่ตัวละครกันก่อนเนาะ นี่นะครับ อตอนนี้เลเวล สามสิบเก้า อาวุธชุดป้องกันก็อัปเกรดเป็นม่วงบ้างฟ้าบ้างนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสาย damage ระยะใกล้นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ติดตัวของเขา Divine Skill Cry War God หนึ่งนะฮะ ก็เป็น skill ขั้นเทพทุก ยี่สิบสี่ วินะฮะ ไต้มู่ไป๋เนี่ยจะโจมตีด้วย damage สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของเขานะครับ เนี่ย แต่ skill เนี่ยสามารถอัปเกรดได้โดยใช้เศษชิ้นส่วนนะ สองร้อยยี่สิบ ชิ้นต่อหนึ่งขั้นนะครับนี่ ผมไม่สามารถอัพได้เพราะว่าเออผมมีแค่ สิบ ชิ้นนะครับ จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีจาก สองพัน เนี่ยเป็น ห้าพัน นะครับ เอช พี ก็ขึ้นเยอะมากครับ ดูสิ เกิน สอง เท่านะฮะ อีก สองร้อยยี่สิบ ชิ้นค่อนข้างจะเยอะนะ ตรงนี้ขอขั้นแรกไปก่อนแล้วกันนะครับ skill ที่สอง ตรงนี้จะเป็น skill ที่อัปเกรดของ skill นี่นะครับ Transformation ตัวนี้เป็นจะเปลี่ยนร่างนะครับ เอ่อ ถ้าเราสะสมตัวละครครบตามที่เขาบอกนะครับ ผมขาดอีกสองตัว สอง เอส นี่เอาไว้ก่อนนะฮะ ก็จะเพิ่มความสามารถของ skill นี้อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่เราก็ยังใช้ได้นะครับ ตอนนี้ถึงไม่มีแอนบนนี่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่มันจะเบากว่านะครับ แต่ถ้าสะสมตัวครบ ก็สรุปแปลงร่างแล้วจะแรงขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่อัปเกรดของ skill นี้นะครับ White Tiger Devil นะครับ เป็น skill ถัดมา ก็จะแปลงร่าง ไม่ใช่แปลงร่างเป็นเสือขาวนะ จะมีปีก จะมีปีก แล้วก็จะโจมตีศัตรูด้วย damage หกพันหกร้อยสิบหก นะครับ ถ้าเกิดว่าอัปเกรดก็จะขึ้นไปอีกเป็น เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพนะครับ แล้วก็ speed ให้ตัวเองด้วยนะ นี่นะครับ แล้วก็ป้องกันการติดสถานะต่างๆนะครับ พวกพิษพวกอะไร สองจุดห้า วินาทีนะครับ แปลงร่างเป็นใส่ปีกอะ สิบห้า วิ เขาก็จะตีตีตีแรงมากครับตัวนี้ ก็ลองอัพดูนะครับ อืม หกหกหก ใช่ไหม เป็น เจ็ดสามห้าสอง ก็อัพสักขั้นหนึ่ง ดูสิ นี่นะครับ เจ็ดสามห้าสอง แล้วเนาะ ก็จะเป็น แปดศูนย์เก้าสี่ อ่า อีกทีหนึ่งปุ๊บ อ่าเรียบร้อยอ่าแปดศูนย์เก้าสี่แล้วก็ แปดเก้าศูนย์เจ็ด เซิร์ฟมันค่อนข้าง delay อ่ะมาแล้ว อ่ะแปดเก้าศูนย์เจ็ดครับโอเค ก็ถัดมา Aspirant Tiger นะครับก็จะเป็น skill เอ่อโจมตีนะครับก็จะโจมตีศัตรูแล้วทำให้ลอยขึ้นในอากาศ ศูนย์จุดห้า วิ stun นิดนึงนะครับประมาณนั้นแล้วก็จะโจมตีด้วย damage เจ็ดร้อยห้าสิบหก แต้มนะครับอันนี้ค่อนข้างจะเบานะครับเพราะว่าเป็นการขัดทำให้ศัตรูขยับไม่ได้นะครับแป๊บหนึ่งเนาะ ถ้าอัพแล้วก็จะแรงขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ skill ที่สามนะครับ White Tiger Destruction Strike ตัวนี้จะโจมตีศัตรูแต่โจมตีศัตรูทั้งกลุ่มก็โจมตีสามครั้งโจมตีศัตรูทั้งกลุ่มนะครับ damage จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับและทำให้ศัตรู knockback กลับกระเด็นกลับไปข้างหลังด้วยนะ พวก skill ทุกอย่างนะครับอันนี้อันนี้นะครับจะเป็น จะใช้เองเนาะเกมนี้เนาะแต่ skill แปลงร่างเนี่ยจะเป็น skill สั่งใช้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่กด auto เราต้องกดเองนะครับแต่ส่วนใหญ่อะผมว่าก็กด auto กันใช่ไหมต่อไปนะครับ skill สุดท้ายถ้าเกิดว่าเราปลดล็อก ทุกอย่างเป็นสีม่วงแล้วนะก็จะทำให้ไต้มู่ไป๋นะครับ โจมตีกระโดดขึ้นไปแล้วก็โจมตีด้วยลำแสงนะฮะ เอ่อด้วย damage สี่ร้อยยี่สิบสี่นะฮะตรงนี้ ก็จะมีทำให้มี skill โจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง skill นั่นเองนะฮะ skill สุดท้ายที่จะปลดล็อกเข้ามานะครับ ก็จะเป็น skill ติดตัวจะทำให้เพิ่มอัตราการติดคิ ของไต้มู่ไป๋นะ เอาละครับสุดท้ายนี้ บี พี ของไต้มู่ไป๋นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยเลเวล สามสิบเก้า เราไปลองลงด่านกันสักด่านหนึ่งนะ ปึ๊บเอ่อ story ครับ เอาเป็นด่านที่ ผมไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้นะ Epic นี่ลงไม่ได้แล้วครับได้วันละสามครั้งเนาะ มา Elite Chapter เจ็ด Boss นะครับ เจ็ดขีดสี่เนาะ ลงไปตัวเดียวเลย ไต่มู่ไป๋ตัวเดียวเลยนะฮะ Support ไม่มี โอเคไปลุยกัน ก็ให้มันต่อย auto เลยนะครับดูว่ามันจะ เป็นยังไง บอสยิงทีละหกเจ็ดหมื่น นะฮะ แล้วก็จะมี skill ที่เขาแปลงร่าง
White Tiger Devil God Transformation!
เนี่ยครับก็จะมีปีกเพิ่มเข้ามานะฮะแล้วก็จะอัดแรงมากครับ เรียบร้อย เนี่ยแหละฮะ
Remember, a real man never says no.
เดี๋ยวเราลองไปลงอีกสักด่านหนึ่งนะฮะ เอาด่านที่ เอาที่มันมีมอนนะครับ มาที่ ตรงนี้ดีกว่า เอาด่านธรรมดามันจะมีมอนหลายเวฟหน่อย ลงไปตัวเดียว ปึ๊บ นะครับ เราสามารถลากได้นะฮะ สบายสบาย เอ้า ลุยเลยนะ สกิลต่างๆมันกดใช้เองครับ
White Tiger Devil God Transformation!
แปลงร่างฮะ
Remember,
อ่า เรียบร้อยนะ
real men never says no.
ครับ สำหรับการรีวิวตัวละครแจกฟรีนะครับ สิบสี่ วันล็อกอินก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เล่นเกมกันให้สนุกนะ บ๊ายบายครับผม